สวัสดีครับ คลิปนี้สวนอิ่มสุขเกษตรทฤษฎีใหม่จะพามาชมอโกลนีมาพืชในตระกูลอโกลนีมาอีกชนิดหนึ่งนะครับ หรือจะเรียก ว่าเป็นพืชในตระกูลแก้วกาญจนานะครับ อันนี้ เรียกว่ากวักทรัพย์นะครับ เป็น พืช มงคลอีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่สวยงามนะครับสวยงามมีเสน่ห์ น่าหลงไหล นำมาปลูกประดับก็สวยงามนะครับ ที่สำคัญเป็น ไม้ฟอกอากาศด้วยนะครับ สวยงามครับ สำหรับอโกลนีมาชนิดนี้นะครับ แทบทุกประเภทนะครับใน พืชตระกูลอโกลนีมานี่สวยงามนะครับ อันนี้ก็คือหนึ่งใน ชนิด หลายๆชนิดนะครับที่สวนอิ่มสุขเกษตรทฤษฎีใหม่ของเรามีนะครับ ถ้าอยากท่านใดอยากมาชมที่สวนก็เชิญได้นะครับ เราเปิดสวนทุกเสาร์อาทิตย์นะครับ มาดูความสวยงามของ พืชในตระกูลอโกลนีมานะครับ หลายๆชนิดนะครับ ทั้งลำต้น ทั้งก้านใบนะครับ สวยงามมาก การขยายพันธุ์ก็ไม่ยากนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อๆไปจะได้นำเสนอการขยายพันธุ์ของพืชในตระกูลอโกลนีมานะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ